ร้านนี้ครับผมมีสไตล์การตกแต่งร้านแบบ Lanna Contemporary มีมุมหนึ่งครับผมที่ดูบ้านเนี่ยเล็งมาตั้งแต่มาถึงร้านเลยนั่นก็คือมุมหน้าร้านนั่นเอง ดังนั้นครับผมวันนี้ดูบ้านเนี่ยก็มีวัสดุทดแทนที่อาจจะง่ายขึ้นกว่านี้ นั่นก็คือแผ่นอิฐครับผม
ขอบคุณร้านข้าวซอยแม่นายมากเลยนะครับผมที่เลือกใช้บริการออกแบบและรีโนเวทจากดูบ้าน
อันดับหนึ่งที่ครองใจลูกค้าแบบมาตลอดกาลคือข้าวซอยซี่โครงหมูตุ๋น
มันเป็น feel แบบซี่โครงหมูที่เราคิดไว้ในใจอะว่ามันจะต้องร่อนอะอยากรู้ไหมว่าความร่อนของน้องเป็นยังไง
ร่อนยังไงครับผม
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแบบนี้และนี่คือดูบ้าน รายการที่คุณจะได้ดูทุกสิ่งที่คุณตามหาถ้าคิดถึงเรื่องบ้าน แน่นอนว่าอยู่กันนอกสถานที่แบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมาพบเจอกันวันนี้ก็คือดูร้านกับดูบ้านนั่นเอง ซึ่งวันนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงครับผมจากที่เราไปคาเฟ่มาหลาย อี พี แล้วเนี่ยวันนี้เราพามาร้านอาหารกันบ้าง ซึ่งร้านอาหารที่เราพามาก็คือร้านข้าวซอยแม่นายนั่นเอง
ขอบคุณร้านข้าวซอยแม่นายมากเลยนะครับผมที่เลือกใช้บริการออกแบบและรีโนเวทจากดูบ้าน ถ้าใครที่สนใจเนี่ยติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ จะสไตล์ไหน เราก็พร้อมจะทำให้คุณทุกแบบเลย
อ่าตอนนี้อยู่ในร้านข้าวซอยแม่นายกันแล้วนะครับผมตามสไตล์ดูร้านแน่นอนว่าอย่างแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือสไตล์การตกแต่งร้าน ทุกคนรู้ไหมว่าร้านนี้มีสไตล์การตกแต่งร้านรูปแบบไหน อ่ะร้านนี้ครับผมมีสไตล์การตกแต่งร้านแบบ Lanna Contemporary ตัวแข็งแล้วนะ คนดูตัวแข็งแล้วนะ อะไรวะ ไม่รู้จัก ล้านนาคือศิลปะวัฒนธรรมของภาคเหนือตอนบน ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเอาคำว่า contemporary ไป search ใน Google หรือว่าใน dictionary เนี่ย contemporary มันแปลว่าร่วมสมัย เพราะฉะนั้นนำมาประกอบกัน ล้านนา contemporary จึงแปลว่าการผสมผสานศิลปะแบบล้านนา แล้วก็ศิลปะแบบปัจจุบันเข้าด้วยกันนั่นเอง เก่งมากปรบมือ <laughs> มีคนยืนปรบมืออยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องไปสักหน่อยนึง สวัสดีครับผมอ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแจนนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้านข้าวซอยแม่นายสาขาสองค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าพี่แจนอ่าไปเดี๋ยวไปนั่งคุยกัน
ได้ค่ะ
ทำไมถึงเป็นข้าวซอยแม่นายพี่แจน
จริงๆต้องบอกว่าร้านข้าวซอยแม่นายเนี่ยได้ชื่อเนี้ยมาจากชื่อของคุณยายแม่นายเนี่ยคือชื่อของยายแจนคือเดิมทีนะคะคุณยายเนี่ยก็เป็นแม่ค้าเนี่ยแหละขายกับข้าวอยู่ที่ตลาดสมเพชรตั้งแต่คุณแม่เด็กๆซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ช่วยกับคุณยายเนี่ยมาตลอดเพราะฉะนั้นคือสูตรอาหารของร้านเนี่ยทั้งหมดก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณยายก็เลยตั้งชื่อว่าร้านข้าวซอยแม่นาย
อือหือ อ๋อ อ๋อ อ่าเพราะตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช่ข้าวซอยแม่แจนเนาะ ถ้านอกเหนือจากเมนู play safe แบบข้าวซอยไก่เนี้ยเมนูอะไรเราขายดีบ้าง
อันดับหนึ่งที่ครองใจลูกค้าแบบมาตลอดกาลคือข้าวซอยซี่โครงหมูตุ๋นเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าร้านเราอะค่ะเป็นร้านแรกๆที่ทำเมนูนี้ขึ้นมาลองลงมาก็เป็นข้าวซอยเนื้อตุ๋นรองลงมาก็จะเป็นอ่าขนมจีนน้ำเงี้ยว
แล้วทำไมถึงชอบ contemp นะครับ
หลักๆเนี่ยมองว่าหนึ่งคือมันค่อนข้างเข้ากับเมนูที่เราขายเนาะก็มองว่าเออการตกแต่งแบบเนี้ยค่อนข้างเข้ากันแต่ถ้าจะแบบจะล้านนาแบบจ๋าไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบว่าเข้าไม่ถึงกลุ่มวัยรุ่นด้วยเราก็เลยแบบเลือกตกแต่งเป็นสไตล์นี้ของเราจะมีทั้งหมดสองสาขานะคะสาขาแรกเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงสี่แยกบายพาสจะอยู่ฝั่งขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะคะส่วนสาขาสองก็จะตั้งอยู่ที่โครงการแอร์ไดมอนด์หรือว่าที่คนคนพื้นที่เรียกว่าโครงการเครื่องบินก็จะมีเครื่องบินใหญ่ๆเนาะตั้งอยู่นะคะร้านก็จะอยู่ในโครงการเลย
งั้นไหนๆเรามาสาขานี้แล้วเนี่ยวันนี้ขอไปชิมสักสาขาหนึ่งด้วยได้ไหม
ได้ ได้เลยค่ะยินดี
มา เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกินข้าวซอยสาขาหนึ่งกับพี่แจนเนาะแน่นอนว่าดูบ้านเนี่ยจะต้องมี
ค่ะ
signature ก็คือช่วง In Design นั่นเองเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าวันนี้ดูบ้านจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปอินมุมไหนในร้านข้าวซอยแม่นายเดี๋ยวไปดูกันครับผม มีมุมหนึ่งครับผมที่ดูบ้านเนี่ยเล็งมาตั้งแต่มาถึงร้านเลยนั่นก็คือมุมหน้าร้านนั่นเองไปเดี๋ยวพาไปดูจะสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยมันดูเป็นแบบกำแพงอิฐนะเป็นอิฐบล็อกต่อๆกันหน่อยว่าให้ feel แบบร้านอาหารอิตาลีอิตาลีอ่ะเป็น feel ร้านพิซซ่าในแง่นั้นแต่พอแบบความจริงส่องเข้าไปเฮ้ยเป็นร้านนาวอ่ะซึ่งวันนี้วัสดุที่ดูบ้านเนี่ยเอามานำเสนอเพื่อที่จะได้กำแพงอิฐแบบนี้นั่นก็คือตัวเลือกที่หนึ่งครับผมอิฐมอญแดงสองอิฐเทียมและสุดท้ายก็คืออิฐก่อโชว์ลายครับผมเห็นไหมว่ามันคือเป็นการเหมือนเอาอิฐอะมาวางซ้อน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 ต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงดังนั้นครับผมวันนี้ดูบ้านเนี่ยก็มีวัสดุทดแทนที่อาจจะง่ายขึ้นกว่านี้นั่นก็คือแผ่นอิฐครับผมและแผ่นอิฐที่ดูบ้านเอามานำเสนอทุกคนวันนี้ก็คือหนึ่งแผ่นอิฐแดงสองแผ่นอิฐสำเร็จรูปและสุดท้ายก็คือกระเบื้องดินเผานั่นเองถ้าเกิดสมมุติว่าไม่อยากติดอะไรเลยมันมีวิธีที่เรียกว่าการปั๊มลายครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องเคลียร์ space ตรงที่เพื่อนๆอยากจะทำเป็นกำแพงอิฐเนาะเอาปูนฉาบสำหรับการพิมพ์ลายฉาบลงไปก่อนแล้วก็เราจะมีแม่พิมพ์นะครับผมพิมพ์ลงไปเพื่อให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆหรือแม้กระทั่งเป็นลวดลายอิฐเองแต่วิธีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ความชำนาญแล้วก็เป็น feel งานฝีมือของช่างเยอะนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ลอง weight weight ดูว่าอยากได้แบบไหนเราชอบแบบไหนหรือว่าช่างมีความถนัดแบบไหนครับผม อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมอินเหมือนที่ดูบ้านอินไหมใช้พลังงานไปแบบอ๋อประมาณนึงเลยเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันดีกว่าคาดว่าตอนนี้คุณแจน่าจะเตรียมข้าวซอยให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันว่าเมนูน่ากินน่ากินของข้าวซอยแม่นายเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ดูบ้านนั่งอยู่ที่ร้านข้าวซอยแม่นายสาขาแรกแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาเข้าช่วงนี้ก่อนเลย Left for Lane เชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่มาร้านอาหารเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้อยากแค่ถ่ายรูปกับร้านอาหารใช่ไหมวันนี้เราพาเปลี่ยนบรรยากาศจากการที่เราได้ถ่ายรูปกับร้านเนี่ยมาหลากหลาย อี พี แล้วรอบนี้เนี่ยเราจะพามาถ่ายรูปกับอาหารที่เห็นข้างนี้ก็คงเป็นปกติของทุกคนมั้งเวลามากินข้าวคนเดียวก็คงสั่งประมาณนี้แหละไม่เยอะเกินไป
นี่เรียกว่าไม่เยอะเหรอครับ
ขอลองทำหน่อยไหมคืออยากรู้ว่าเวลาคนเขาถ่ายรูปกันเผลอๆกับหาเขาทำกันยังไงวะหรือว่าเรากินไปเลยดีไหมที่มัน
ซะหน่อย
ความจริงเนี่ยเผลอในไอจีบางบางคนเขาทำอย่างนี้กันใช่ไหม ไม่จริงเผลอจริงต้องแบบนี้
Oh yeah.
เดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันเลยดีกว่าเพราะว่าน่ากินมากเลยไม่ไหวละไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่เมนูแรกเลย มาสู่ช่วงการชิมครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงถูกไหมอันนี้เป็นเมนูที่พี่แจนแนะนำนะครับผมว่าเป็นเมนูที่เป็น signature ของร้านนั่นก็คือข้าวซอยซี่โครงหมูตุ๋นนั่นเองดูความร่อนของน้องอยากรู้ไหมว่าความร่อนของน้องเป็นยังไง
ร่อนยังไงครับผม
อันนี้ตัดออกนะเพราะรายการเราไม่ใช่รายการตลกอันนี้ตัดออก มากินกันเถอะกินกันเถอะมา คุณมันเป็น feel แบบซี่โครงหมูที่เราคิดไว้ในใจอะว่ามันจะต้องร่อนอะมันไม่เหนียวจนเกินไปแล้วก็เส้นก็อร่อยด้วยตัวน้ำข้าวซอยเองก็อร่อย ได้มากเลยอะ อันนี้เป็นร้านข้าวซอยเพราะฉะนั้นเราก็เลยสั่งข้าวซอยไก่มาลองชิมกันดูไปเดี๋ยวมาดูว่า signature เราเนี่ยจะเป็นยังไงมา น้ำมันจะ light ๆกว่าหน่อยคือมันจะไม่เค็มเท่าตัวข้าวซอยซี่โครงหมูตุ๋นเมื่อกี้เพราะอันเมื่อกี้มันอาจจะมีความแบบ feel feel น้ำตุ๋นไก่นุ่มดีด้วยไม่เหนียว โอเคครับผมหลังจากที่เราแนะนำเมนู signature ร้านกับ signature เราไปแล้วเนี่ยก็จะมีเมนูอื่นๆด้วยซึ่งความจริงมันขายดีทุกเมนูนะอันนี้เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวที่พี่แจนบอกไปว่าเป็นซี่โครงหมูเหมือนกันเนาะแล้วก็อันนี้เป็นหมูสเต๊ะนะแล้วก็ข้าวขาหมูเอออันนี้คือข้าวขาหมูอันนี้เป็นข้าวซอยเนื้อเดี๋ยวจะให้พี่ๆทีมงานชิมแล้วก็เดี๋ยวบอกกันว่าไอตัวข้าวซอยเนื้อเป็นยังไงบ้าง โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างน่ากินไหมข้าวซอยและนี่ก็คือร้านข้าวซอยแม่นายนั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองทานข้าวซอยที่หน้าตาน่ากินแบบนี้แน่นอนว่าอยู่ที่เส้นแม่แตงมากินได้ที่สาขาหนึ่งที่พลอยยังอยู่ตอนนี้แล้วก็สาขาสองที่แอร์ไดมอนด์นั่นเองครับผมฝากเอาไว้สำหรับใครเนี่ยที่อาจจะมีเบาะแสร้านอร่อยๆหรือว่าร้านสวยๆอยากจะให้ดูร้านเนี่ยพาไปเที่ยวก็สามารถคอมเมนต์บอกเบาะแสได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยและถ้าคลิปของเราทำให้คุณยิ้มได้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวดูบ้านด้วยนะครับโอเค วันนี้ดูบ้านต้องขอลาไปก่อนแล้วกับข้าวซอยน่ากินน่ากินแบบนี้ยังไงเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ความจริงเมื่อกี้เราคงจะต้องถ่ายขอบคุณเจ้าของร้านแต่ว่า ไม่ทันได้พูดก็ขอบคุณเจ้าของร้านขอบคุณพี่แจมากนะครับวันนี้
ได้ค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ร้านข้าวซอยแม่นายเนาะทั้งสองสาขาเลยนะคะ สาขาหนึ่งแล้วก็สาขาสองเนาะสะดวกที่ไหนก็แวะไปที่นั่นได้เลยนะคะ